สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้แมวก็พามายื่นในทะเลสาบนะคะ ที่เมืองอาวิกาจะมีท่าเรือค่ะ นี่คือท่าเรือค่ะ ที่เดินขึ้นไปข้างบนตรงนั้นนะคะ ก็พาไปเข้าตัวเมืองอาวิกาได้เลยค่ะ และก็ใกล้ๆกันก็จะมีสถานีรถไฟเมืองอาวิกาค่ะ วันนี้จะมีแดดนะคะ แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ค่ะ น้ำแข็งในทะเลสาบก็ยังไม่ละลายนะคะ ตรงนี้ก็ลงไปเล่นสกีได้ เจาะน้ำแข็ง ตกปลาได้นะคะ แต่ว่าแมวยังเล่นสกีไม่เป็นนะคะ เพราะลุงมี่ไม่เคยเล่นสกีค่ะ ก็เลยไม่ได้หัดสกีนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่ากันต่อค่ะ เมื่อมาอยู่ที่บ้านหนองเศร้านะคะ ก็ลงมุนในสต็อกโฮล์มค่ะ สต็อกโฮล์มจะมีที่เที่ยวมากมายนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ค่ะ ทุกวันพุธนะคะ และก็วันเสาร์ค่ะ เขาจะมีตลาดนัดค่ะ มาคำเพียนคำที่ซ่องอีกนะคะ ที่แมวฟังแล้วก็ต้องหัวเราะและก็คิดลึกอีกเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าแมวไม่ได้มีตลาดนัดที่สต็อกโฮล์มมาให้ดูนะคะ แต่แมวจะให้ดูที่เมืองอาวิกาค่ะ ว่าวันพุธหรือว่าวันเสาร์นะคะ เขาก็จะมีตลาดนัดคล้ายๆกันค่ะ ลมพัดมาวิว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 เย็นป่าช้าเลยค่ะ แต่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันนะคะ ว่าทะเลสาบนะคะ เวลาหน้าหนาวแล้วมันจะสวยมาๆเลยค่ะ มันจะกลายเป็นน้ำแข็งไปทางทะเลเลยนะคะด้านล่างของแม่ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ ส่วนด้านล่างฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นร้านอาหารที่มีชื่อดัง ชื่อดังมากๆที่อาวิกาเลยค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เจ้าของจะชอบไปเมืองไทยมาๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมเขาก็จะจัดงานใหญ่ค่ะ โดยปิดถนนแค่อาวิกาเลยนะคะสำหรับตรงนี้ค่ะ ชื่อว่าอู่สั้นนะคะ เป็นร้านอาหารค่ะ ไปแลตลาดนัดเมืองอาวิกากันเลยค่ะ คนก็จะออกมาเดินกันมากมายแบบนี้เลยนะคะ แต่ช่วงนี้ยังหนาวอยู่ค่ะ ตลาดนัดก็เลยยังมีของมาไม่มานะคะ ด้านข้างตลาดนัดเขาก็จะมีที่สำหรับจอดจักรยานไว้และก็ล็อกได้แบบนี้ค่ะ มาฟังคำเพียนคำที่สองที่แม่บอกว่าฟังแล้วคิดลึกเลยนะคะ เป็นคำที่เขาใช้เรียกตลาดนัดค่ะ ลองไปฟังกันเลยนะคะสำหรับคำภาษาสวีเดนคำนี้ค่ะ ว่าฟังแล้วจะคิดลึกกันไหม
Torget.
เป็นไงกันบ้างคะ ได้ยินสำเนียงชัดๆจากเจ้าของภาษาเองเลยค่ะสำหรับคำว่าตลาดนัดนะคะ นั่นก็คือ ทอยเยต เพราะเป็นคำที่แมวไม่ห่านพูด พูดทีได้แล้วคิดลึกทุกทีค่ะ ทอยเยต นั่นก็คือตลาดนัดแบบบ้านๆค่ะ ตลาดนัดเหมือนบ้านนอเรานะคะ ที่มีพ่อค้าแม่ค้าจากคนบ้านๆเข้ามาขายของค่ะ สัญลักษณ์กากบาทสีแดง อันนี้เป็นร้านที่ขายของมือสองนะคะ และก็นำเงินไปช่วยเหลือประเทศที่เดือดร้อนหลายๆประเทศเลยค่ะ รวมทั้งฝั่งเอเชียด้วยนะคะ ถ้าเกิดอุทกภัยหรือว่าเกิดเหตุร้ายไรนะคะ ที่ขาดแคลนทางร้านนี้ก็จะนำเงินไปช่วยเหลือค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าเรดาคอเซ็ตค่ะ อาวิกาเป็นเมืองเล็กๆ แต่ยังมีความเป็นธรรมชาติที่สวยงามอยู่มาก และก็เป็นเมืองที่น่าอยู่อีกเมืองหนึ่งค่ะ หน้าท่าเรือตรงนี้จะมีรูปปั้นแกะสลักหินวางอยู่ค่ะและรอบทะเลก็จะมีเก้าอี้วางไว้ให้นั่งมองวิวทิวทัศน์สวยงามในหน้าร้อนด้วยนะคะบ้านไม้สีแดงที่อยู่ริมทะเลนี้อายุร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
ส่วนร้านอาหารนี้ก็ทำยื่นลงไปในทะเลสาบนะคะ ได้ชมวิวรอบๆของเมืองอาวิกาได้เลยค่ะ
เมืองอาวิกาเป็นเมืองอุตสาหกรรมค่ะ ตรงนี้สมัยก่อนเป็นท่าเรือไว้สำหรับขนของขึ้นมาที่เมืองเล็กๆแห่งนี้ค่ะ เมืองอาวิกาก็จะมีที่ผลิตรถวอลโวนะคะ ที่อาวิกาก็จะมีถนนรถไฟวิ่งเลียบทะเลสาบนะคะ ถ่ายท่ายอยู่ก็มีรถไฟวิ่งผ่านเข้ามาพอดีเลยค่ะ เลยนำมาฝากกันค่ะ รถไฟจะวิ่งผ่านร้านอาหารนะคะ แล้วก็เข้าสู่ชานชาลาสถานีรถไฟค่ะ
มาดูบ้านไม้กันต่อนะคะ ที่ยังคงหลงเหลือว่าเป็นของเก่าของแก่ของเมืองอาวิกาค่ะ ประตูก็ใช้เหล็กสลักมาเป็นตัวล็อกนะคะ ด้านนี้คือประตูทางเข้าของร้านอาหารค่ะ นอกจากบ้านไม้เก่าๆแล้วที่นี่ยังนำหินมาเป็นของประดับตกแต่งบ้านด้วยนะคะ เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วเคยเกิดน้ำท่วมหนักในเมืองอาวิกาค่ะ และที่บ้านตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ระดับความสูงของน้ำท่วมอยู่เป็นหลักฐานค่ะ และนี่คือภาพรวมๆของเมืองอาวิกานะคะ คลิปหน้าอย่าลืมมาติดตามกันนะคะ เป็นตอนที่เข้มข้นแล้วค่ะ เป็นตอนที่มาใช้ชีวิตอยู่รวมกันในเวลาสามเดือนกับลุงมี่ที่เมืองเล็กๆที่อาวิกาแห่งนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแมวค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ